WATCHEVER สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Mod Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Mod Farmer Delight นั่นเองครับ เป็น mod ที่เพิ่มไอเทมแล้วก็บล็อกต่างๆนะครับ ที่ทำให้การทำฟาร์มและการทำอาหารเนี่ยสนุกและมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับใน mod นี้ก็อย่างแรกเลยนะครับ เครื่องมือทำมาหากินของเรานะครับ <laughs> ก็คือมีดนั่นเองนะครับ จะมีมีดเพิ่มมาทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ flint iron นะครับ gold diamond แล้วก็ netherite นั่นเอง วิธีการ craft ก็ง่ายมากๆนะครับ อย่างนี้เลยก็คือวาง stick ไว้ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็วางอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งไว้ด้านบนทางเฉียงขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็จะสามารถ craft ได้แล้ว ใช้แค่ช่องเก็บของในตัวก็ craft ได้นั่นเองครับ โอเค เรามาดูสรรพคุณของเจ้ามีดตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันมีประโยชน์อะไรกันบ้างในช่วงต้นเกมเนี่ย เราสามารถใช้มีดตัวนี้นะครับไปฆ่าสัตว์ได้นะครับ มี damage อยู่ที่ 3.5 สำหรับมีด iron เนาะ แต่ถ้ามีด flint ก็จะ damage ลดลงไปหน่อยนะครับ เป็น 2.5 แต่มี Attack Speed ที่สูงมากๆนะครับ เมื่อเรานำมันไปฆ่าสัตว์ มันจะการันตีนะครับที่จะ drop ของรอง 100% นั่นเองนะครับสำหรับไก่ก็จะ drop เป็นขนนกนะครับ เป็น feather แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ตัวอื่นก็จะ drop เป็นของรองของสัตว์ตัวนั้นๆนะครับ อย่างเช่นแกะก็จะ drop ขนแกะแบบ 100% นะครับผม ถ้าเกิดว่าใช้มีดตัวนี้ในการสังหารปิด damage นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม ได้ชัวร์ๆนะครับขนแกะ แล้วก็ถ้าเป็นวัวนะครับ ก็จะได้รับเป็นหนังวัวนั่นเองนะครับ ดีมากๆในช่วงแรกนะครับ ที่เกิดว่าหนังวัวเนี่ยมันตีบางตัวก็ไม่ drop เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้มีดตัวนี้ในการสังหารวัวนะครับ จะได้รับหนังวัวชัวร์ๆแต่ถ้าเป็นหมูนี่จะแปลกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าหมูเนี่ยดั้งเดิมเขาไม่มีอย่างอื่นนอกจากเนื้อใช่ไหมเป็นเนื้อหมูอย่างเดียว มันก็เลยมีไอเทมใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ชื่อว่าแฮมนั่นเองนะครับ เป็นขาแฮม ซึ่งสำหรับเจ้าแฮมเนี่ยมันไม่ได้ drop ทุกตัวนะครับ มันไม่ได้การันตี มีโอกาส drop เฉยๆนะครับ แล้วเราต้องใช้มีดในการฆ่าหมูเท่านั้นถึงจะ drop เห็นไหม ผมตีไป 4 ตัวมัน drop แค่ 2 ตัวนะครับ มันก็ตามนั้น เพราะว่าเป็นไอเทมใหม่นะครับ ซึ่งแฮมเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเนื้อเลย แต่ว่าเพิ่มอาหารได้เยอะกว่า แล้วก็เอาไปทำอาหารเพิ่มเติมได้หลากหลายด้วยเช่นกัน โอเคครับสำหรับสรรพคุณถัดมานะครับของมีดก็คือเราสามารถหั่นได้นั่นเองนะครับ สามารถใช้คู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ cutting board นะครับ ก็คือเขียงนั่นเอง <laughs> เอามาหั่นเนื้อนะครับ หั่นผัก หั่นแป้งโดนะครับ นี่วิธีการใช้งานง่ายมากๆ แค่วางเนื้อแล้วก็ใช้มีดคลิกขวาเข้าไป เราก็จะได้รับเนื้อที่หั่นแล้วนะครับ กับสัตว์บางชนิดก็จะให้กระดูกเราด้วยเช่นกันนะครับ หรือถ้าจะให้เร็วหน่อย เราวางเนื้อไว้ทางมือรองนะครับ ไว้ที่มือรองแล้วเราก็กดคลิกขวารัวๆเลย นี่หั่นง่ายมากนะครับ วางแบบนี้เลย ปั๊บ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 ส่วนต่อมานะครับ ประโยชน์ที่ 3 ของมีดนะครับ ก็คือเราสามารถนำมีดเนี่ยไปตัด wheat ได้นะครับ ตัด wheat ปั๊บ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 เราจะได้รับเป็นไอเทมใหม่ครับ ก็คือ straw นะครับ เป็นของใหม่เลยนะเจ้า straw ตัวนี้นะครับก็คือฟางนั่นเอง เราสามารถนำฟางเนี่ยไป craft ของอย่างอื่นได้อีกนะครับ มีดสามารถนำไปตัด rice นะครับหรือต้นข้าวได้ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ rice ก็จะได้รับ straw เช่นกันการันตีออกเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำมีดไปตัด grass นะครับหรือหญ้าที่ขึ้นตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสได้รับ straw นะครับ แต่ว่าไม่ได้ได้ 100%นะครับ มีโอกาสเฉยๆ นั่นเองนะครับผมทีนี้ straw นำไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่ straw นำไปทำได้แล้วมีประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือเชือก rope ตัวนี้นั่นเองนะครับ rope ตัวนี้ แล้วทำยังไง rope ก็ใช้ straw วาง 3 อันนะครับ เรียงบน crafting table ก็จะได้ rope ออกมานะ ทีนี้วิธีการใช้ rope นะครับ วางไปบนบล็อก มันก็จะขึ้นเป็นรูปบล็อก rope แบบนี้ใช่ไหม เราคลิกขวาที่บล็อก rope นะครับ มันจะต่อลงไปด้านล่างให้อัตโนมัตินะครับผม ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับในการใช้งานเพื่อที่จะเรียกว่าลงจากที่สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจ dungeon หรือว่าลงจากภูเขานะครับ แล้วก็สามารถไต่กลับขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะเจ้าตัว rope ตัวนี้ และ rope นะครับ เราสามารถนำไป craft เป็น safety net นะครับ หรือตะข่ายกันตกนั่นเอง เวลาเรากระโดดจากที่สูงลงมาบนตะข่ายนะครับ มันจะเด้งเหมือนเราลงบนเตียงเลยนะครับ ก็วิธีการ craft ตะข่ายก็ง่ายมากๆเช่นกันนะครับ ใช้ rope 4 อันมาวางแบบนี้นะครับ จะได้ตะข่ายตัวนี้ออกมา safety net นะครับผม rope ยังสามารถนำไปใช้ craft เป็น lead นะครับ หรือเชือกจูงสัตว์ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็วิธีการ craft ก็คล้ายๆกับตะข่ายวาง 4 อันนะครับ แล้วก็วางอีก 1 อันเฉียงลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ได้รับเป็น lead ออกมา 1 อันนั่นเองนะครับผมสามารถหาเชือกจูงสัตว์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหา slime อีกต่อไป แล้วก็ต่อมากันที่เขียงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เขียงเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นอกจากหั่นผักนะครับผมสามารถใช้คู่กับเครื่องมืออื่นๆในเกมได้นะครับถึง 4 ตัวด้วยกันอย่างแรกก็คือขวานนะครับผมขวานจะสามารถนำไปใช้ย่อยเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ อย่างเช่นประตูที่ทำเกินมานะครับผมก็นำมาวางบนเขียงแล้วก็ใช้ขวานคลิกขวานะครับ เราจะได้รับเป็น wooden plank คืนมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางท่อนซุงลงไปนะครับ แล้วเราใช้ขวานเลาะออกมาเนี่ย เราก็จะได้รับเป็นท่อนซุงที่เลาะเปลือกแล้วกับเปลือกไม้นั่นเอง ซึ่งเปลือกไม้นะครับ เราสามารถนำไปใช้ craft เป็นปุ๋ยหมักได้นั่นเอง เดี๋ยวปุ๋ยจะพูดถึงทีหลังละกันนะครับผม โอเค จบกันไปนะครับสำหรับเจ้าตัวขวานนะครับ ต่อมาเครื่องมือที่ 2 ก็คือ pickaxe นั่นเองครับ กระเด็นไปไหนแล้ว <laughs> pickaxe โอเค pickaxe นะครับ สามารถนำมาย่อยก้อนอิฐได้นะครับอิฐบล็อกนะครับผม เป็น brick ตัวนี้เรามาวางแล้วก็ใช้ pickaxe คลิกขวาจะได้รับเป็น brick เป็นก้อนแบบนี้กลับมานั่นเองนะครับ และต่อมาก็คือ shovel นะครับ สามารถใช้วางทำลายบล็อก clay ให้กลายเป็น clay ball ได้นะครับผมง่ายกว่าการที่มานั่งวางบนพื้นแล้วก็ขุดทีละครั้ง อันนี้คลิกเดียวก็ออกมาแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือ shears หรือกรรไกรตัดขนแกะนั่นเองนะครับ เราสามารถนำพวกเครื่องหนังนะครับ มาย่อยกลับเป็นหนังเพื่อใช้งานต่อไปได้นั่นเองนะครับ ด้วยกรรไกร บนเขียงนะครับผมย้ำว่าต้องใช้บนเขียงเท่านั้น ต่อมานะครับก็คืออุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับ อีก 3 ชิ้นก็คือตัวแรกเตานะครับ stove นั่นเองตัวนี้นะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเหมือนกันนะครับ ใช้ Iron Ingot Brick แล้วก็ Campfire ในการสร้างขึ้นมานะครับ เจ้าตัว stove นะครับสามารถเผาอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเนื้อกินได้นะครับ เนี่ยวางเข้าไปได้สูงสุดพร้อมกัน 6 ชิ้นนะครับ คละกันก็ได้ วางยังไงก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ สามารถดับได้โดยการใช้ shovel อุดตรงนี้นะคลิกขวามันก็จะดับนะหยุดการทำงาน จุดไฟใหม่ได้โดยการใช้ flint นะครับ ถ้าเกิดว่าเหยียบข้างบนจะร้อนทำ damage นะครับผมสำหรับ stove ตัวนี้มันจะย่างไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหยุดการย่างนะครับ ให้วางบล็อกข้างบน หรือใช้ trapdoor วางไว้แล้วปิดกลับลงมา มันก็จะหยุดการย่างทันทีนั่นเองครับผม ต่อมานะครับก็คือ cooking pot หรือว่าหม้อทำอาหารนั่นเองหน้าตาแบบนี้นะครับผมสามารถ craft ได้โดยการใช้แท่งเหล็ก น้ำ brick แล้วก็ wooden shovel นั่นเองครับผม วิธีการใช้งานนะครับสำหรับ 6 ช่องทางด้านซ้ายตัวนี้เอาไว้ใส่วัตถุดิบนะครับผมตัวนี้เอาไว้ใส่ชาม และด้านนี้ก็คืออาหารที่ทำเสร็จแล้วนะครับจะถูกตักลงมาลงชามด้านล่างนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำอาหารให้ดูกันสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมใส่วัตถุดิบเข้าไปก่อน แล้วเราใส่ชามตรงนี้นะครับ อาหารพอทำเสร็จมันจะออกมาแล้วก็ถูกตักใส่ชามโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็นำมากินได้เลย นี่นะครับผม chicken soup นะได้ค่าอาหารเยอะมากๆนะครับ อาหารที่ทำจาก chicken cooking pot จะได้รับค่าอาหารที่เยอะมากๆนั่นเองนะครับ โดยที่ cooking pot จะต้องวางบนเชื้อไฟนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นเชื้อไฟนะด้านล่าง ต่อมาก็คือกระทะนะครับหรือ skillet นั่นเองนะครับ กระทะสามารถใช้งานแบบมือถือเอาไว้ถือบนมือแล้วก็ใช้งานได้เลย หรือจะวางเป็นบล็อกแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ซึ่งข้อดีของการที่กระทะมันวางบล็อกแบบนี้คือเราสามารถใส่เนื้อลงไปได้ทั้ง stack เลยนะครับ 64 ชิ้นเนี่ยวางเข้าไปได้เลย 64 ชิ้น แต่ว่าต้องเป็นเนื้อชนิดเดียวกันเท่านั้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของกระทะนั่นเอง แล้วมันจะค่อยๆออกมาทีละชิ้นนะครับเนี่ยมันก็จะย่างของมันไปเห็นไหม อาจจะนานนิดนึงนะครับสำหรับการย่างด้วยกระทะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เชื้อไฟชนิดไหนที่ใช้งานคู่กับกระทะและก็ cooking pot ได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยไฟ ไฟอะไรก็ได้จุดด้วย flint and steel นะครับด้านล่างสามารถวาง cooking pot ด้านบนได้นะครับ ต่อมาแคมป์ไฟธรรมดานะครับ แล้วก็ soul campfire สามารถใช้คู่กับ cooking pot ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ลาวานะครับก็ทำได้เหมือนกันในกรณีที่ไปสำรวจนรกนะครับ magma block ก็ใช้ได้เช่นกันครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของกระทะนะครับ ที่มีอรรถประโยชน์เหลือเกินนะครับ สามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถใช้เป็นอาวุธก็ได้เช่นกันนะครับ เจ้าตัวกระทะตัวนี้นะครับ สามารถถือเป็นอาวุธได้เช่นกันนะครับ แบบนี้ <laughs> ใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมสำหรับกระทะก็จะมี damage ความเสียหายอยู่ที่ 8 หน่วยนะครับ และความเร็วโจมตีเท่ากับขวานเลยนั่นเอง เรายังเอากระทะนะครับไป enchant ได้อีกด้วยนะครับ นี่ Enchant นะครับเราก็จะได้รับ Enchant เหมือนกันกับดาบเลยนั่นเองยกเว้น Sweeping Edge นะครับเพราะว่ากระทะเนี่ยมันตีเป้าหมายเดียวนะมันตีได้ทีละตัวนะครับนี่มันตีได้ทีละตัว แล้วก็ เราสามารถนำกระทะนะครับผมนำไปย่างอาหารแบบใช้มือถือใช่ไหมอย่างที่ผมได้บอกไปในข้างต้นนะครับโดยการที่นะครับนำอาหารไว้ในมือรองและถือกระทะไว้ในมือหลักนะครับจากนั้นเดินไปตรงแคมป์ไฟหรือว่าแหล่งกำเนิดไฟนะครับแล้วคลิกขวาค้าง เราก็จะได้ อาหารที่ย่างด้วยกระทะนะครับผมอาหารที่ย่างเสร็จแล้วก็จะเข้าตัวเราทันทีนั่นเองนะครับผมแบบนี้เป็นต้นนะแซลมอนสไลด์กระทะเนี่ยถ้าเรานำมันไป enchant fire aspect นะครับ Fire Aspect มี 1 กับ 2 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า 2 ก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ เราจะสามารถตีติดไฟได้อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำไฟกระทะที่มี Fire Aspect นะครับไปทำอาหาร มันจะทำให้อาหารเนี่ยสุกเร็วขึ้นด้วยนะครับผม <laughs> นี่คือข้อดีของการ enchant กระทะนะครับ ให้ติดไฟได้เนี่ยอาหารเด้งออกมาเร็วๆเลยเห็นไหมเด้งออกมาเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่ามัน มี Fire Aspect Enchant นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับบล็อกที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ Cabinet นะครับหรือตู้เก็บของนั่นเองนะครับ เป็นบล็อกที่สวยงามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีช่องเก็บของเหมือนกับหีบ 1 อันเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถ craft ได้จากไม้ประเภทต่างๆนะครับ ภายในเกม ซึ่งตอนนี้ก็มีทุกไม้เลยครบนะครับผม ก็วิธีการ craft ง่ายมากๆ ใช้ wooden slab นะครับ 6 ชิ้น 3 อันวางด้านบน วางด้านล่างนะครับ แล้วก็ trap door ของไม้ที่ตรงกันนะครับ วางทางซ้าย 1 ทางขวา 1 ก็จะได้รับ cabinet ออกมานั่นเองนะครับสำหรับบล็อกต่อมานะครับก็คือบล็อกผักอัดก้อนนั่นเองนะครับ ผักอัดลังนะครับ เป็นลังผัก มีแครอทนะครับ มันฝรั่งบีทรูทนะครับ หัวหอมไม่ใช่ ผักกาดนะครับ มะเขือเทศแล้วก็หัวหอมนั่นเองนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้จะเป็น พืชที่เพิ่มมาใหม่นะครับ คือผักกาดมะเขือเทศและหัวหอมนะครับ ซึ่งก็เราสามารถสังเกตเห็นต้นผักพวกนี้ได้นะครับ ตามพื้นที่ หญ้าทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นต้นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ เป็นพืชป่า นะเราสามารถเดินเข้าไปตีเก็บของมาได้เลยนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลย ก็เราสามารถนำ ผักพวกนี้นะครับ มาอัดบล็อกได้เช่นเดียวกันวิธีเดียวกันนะครับ กับการที่นำพวกแท่งเหล็กไปอัดบล็อกนะครับ โดยการวาง 9 ช่องก็จะได้เป็นลังผักออกมาแบบนี้ สามารถย่อยกลับเป็นผักแบบเดิมได้เหมือนกันนะครับผมวางแล้วก็สวยงามใช้ได้เลยนะ ผมชอบมากๆอันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คืออีก 3 ชิ้นก็คือ กองฟางนะครับ กองข้าวแล้วก็ถุงใส่ข้าวนั่นเองนะครับ ก็วิธีสร้างก็สร้างจากอันนี้เลยนะครับ กองฟางนะต้นข้าวแล้วก็เม็ดข้าวนั่นเองนะครับสำหรับต้นข้าวจะค่อนข้างพิเศษนะครับ เป็นบล็อกที่เพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนกัน เป็นพืชที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มันจะเติบโตได้ในน้ำที่ความลึก 1 บล็อกนะครับ มันจะต้องโตในน้ำเท่านั้น เราสามารถหาต้นข้าวได้เนี่ยใน biome jungle หรือ biome swamp นะครับที่มีน้ำลึก 1 บล็อก ก็จะพบเจอต้นข้าวได้ บ่อยนะครับที่นั่นนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอาหารกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากอาหารสัตว์ก่อนเลยแล้วกัน เริ่มจากอาหารอย่างแรกนะครับ Horse Feed หรืออาหารม้านั่นเองนะครับสำหรับ Horse Feed นะครับ เราจะให้ buff กับม้าของเราเป็น speed 2นะครับ แล้วก็ jump boost กระโดดสูงนะครับ เป็นเวลา 5 นาที โดยการคลิกขวาให้ม้าอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะมียาเอฟเฟกออกมา ซึ่งม้าที่ได้รับความเร็วเคลื่อนที่ <laughs> มันก็จะเร็วจริงๆนะครับ เร็วจีเลย อย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับ มันพุ่งแบบพุ่งจริงๆนะครับ แล้วก็กระโดดสูงขึ้นอีก 1 ช่องด้วยนะครับ นี่เห็นปะนะครับ ซึ่งอาหารม้านะครับ เราสามารถให้กับม้าลาล่อแล้วก็ลามะได้นะครับ แต่ใครอยากจะให้กับลามะเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราขี่ลามะได้แต่เราบังคับมันไม่ได้นะครับ <laughs> ใครจะให้ก็ให้นะครับ แต่ผมไม่ให้ละคนหนึ่ง โอเค ต่อมา dog food นะครับ หรืออาหารหมานั่นเอง เราจะให้ speed strength และ resistance เป็นเวลา 5 วินาทีกับหมาของเรานะครับ ซึ่งสามารถนำไปช่วยสู้ได้นั่นเอง หมาเราก็จะเก่งขึ้นนะครับผม <laughs> ประมาณนั้น โอเค ก่อนที่จะไปดูอาหารที่เยอะแยะมหาศาลนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเอฟเฟกที่เราเพิ่มเข้ามาของอาหารกันบ้างดีกว่านะครับ เอฟเฟกแรกคือ nourishment จะได้รับจากอาหารประเภทจานใหญ่นะครับ เป็น big plate นะครับผม nourishment จะทำให้ร่างกายของเรานะครับ อิ่มตลอดเวลานะครับ ต้านทานสถานะหิวนะครับผม แล้วก็ทำให้การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับ หรือการขุดบล็อก การวางบล็อก การตี monster ที่ทำให้หลอดอาหารเราลดเนี่ย ถ้าเรามีสถานะ nourishment นะครับ เราจะไม่เสียหลอดอาหารนะครับ หลอดอาหารเราจะไม่ลดเลย ยกเว้นกรณีเดียวก็คือ เลือดเราลดแล้วต้องใช้หลอดอาหารไปเติมเลือด หลอดอาหารเราจะลดได้นะครับ แต่จะไม่ลดจนหมด จะเหลือแค่ครึ่งหลอดสุดท้าย เพื่อให้เราไม่หิวตายนั่นเองนะครับ ต่อมา เอฟเฟกต์ Comfort นะครับ จะทำให้เราต้านทานต่อเอฟเฟกต์ Slow นะครับ หรือเอฟเฟกต์อ่อนแอนั่นเองนะครับ แข็งแกร่งมากๆนะครับ <laughs> เครื่องดื่มที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะมี 4 ตัวด้วยกัน อย่างแรกก็คือ ขวดนมนะครับ จะเคลียร์เอฟเฟกต์แบบสุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ดีเอฟเฟกต์ร้ายนะครับ กินเข้าไปมันจะเคลียร์ 1 อย่างนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือโกโก้ร้อนนะครับ จะเคลียร์เอฟเฟกต์ที่ไม่ดีกับเรา 1 อย่างแบบสุ่มเหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเอฟเฟกต์พิษ อ่อนแอนะครับ ตาบอดอะไรแบบนี้ก็จะเคลียร์ออกให้เรา 1 อย่างนะครับ Apple Cider นะครับ หรือน้ำแอปเปิลก็จะได้รับ Absorption นะครับ หรือหัวใจสีเหลืองนะครับ นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำแตงโมนะครับ Melon Juice จะเพิ่มเลือดทันทีเหมือนยา Instant Health นะครับ นิดหน่อย อีกหนึ่งบล็อกที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ Basket หรือตะกร้านั่นเองนะครับ เจ้า Basket ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานคล้ายกับหีบผสม hopper นะครับ เนื่องจากว่ามันจะดูดไอเทมใดก็ตามนะครับ ที่เข้ามาทางด้านที่ตะกร้ามันเปิดอยู่นะครับ มันจะดูดเข้าไปข้างในตะกร้านะครับ ดูดเข้าไปเก็บไว้ แต่ว่ามันก็จะเก็บไว้เหมือนหีบนะครับผม ซึ่งเจ้าตะกร้าเนี่ยสามารถวางหันทิศทางไหนก็ได้ 6 ทิศทางเลยนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าในตะกร้าเนี่ยมีน้ำอยู่ เราก็สามารถโยนไอเทมเข้าไปได้อยู่ดี มันก็ยังเก็บให้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าหากว่าตะกร้าที่มีน้ำนะครับ มันเทลงมาแบบนี้นะครับ น้ำจะไหลออกทางด้านของตะกร้าที่เปิดอยู่นั่นเองนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ตามใจชอบเลยครับผม บล็อกถัดมานะครับ ก็คือบล็อก Organic Compost นะครับ หรือปุ๋ยออร์แกนิกนั่นเองนะครับ เจ้าปุ๋ยตัวนี้จะทำให้เกิด rich soil นะครับ หรือดินรวย <laughs> นะครับผม ก็วิธีการใช้งานก็คือนำมาวางแบบนี้นะครับ ตรงพื้นที่ที่เราต้องการทำให้มันเป็นฟาร์ม แล้วเราก็ปล่อยให้เจ้า Organic Compost ตัวนี้นะครับ ตากแดดตากฝนตากลมนะครับ จนมันย่อยสลายกลายเป็น rich soil แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะหน้าตาเข้มๆ แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ rich soil มาแล้ว เราสามารถพรวนดิน แล้วก็ปลูกผักลงไปบน rich soil ได้นะครับ ถามว่า rich soil เนี่ยมันต่างจากดินธรรมดายังไงนะครับ ก็คือผักที่ปลูกบน rich soil เนี่ยมันจะได้รับเอฟเฟกต์โตแบบสุ่ม คล้ายกับการที่เราใช้ bone meal ทำให้ผักโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ดินที่เป็นพื้นที่แปลงการเกษตรนะครับ จะไม่ถูกเหยียบไม่ว่าจะเป็นเราหรือ monster นะครับ ถ้าเป็น rich soil จะไม่โดนเหยียบพัง แต่ถ้าเป็นดินธรรมดามันเหยียบพังได้ใช่ไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ rich soil จะไม่ถูกเหยียบพังนั่นเองนะครับผมเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็ rich soil นะครับสามารถนำมา ทำ mushroom colony นะครับหรือว่าชุมชนเห็ดได้นั่นเองนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับ mushroom colony หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีข้อดียังไงก็คือเราสามารถใช้ shears ในการเก็บเกี่ยวเห็ดได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมไม่ต้องปลูกใหม่ก็ใช้เคียวเก็บเกี่ยวแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็โตของมันเองนะครับผมก็นี่คือข้อดีของชุมชนเห็ดนะครับ แล้วถามว่าต้องปลูกยังไงก็หนึ่งเลย ต้องเอาเห็ดพวกนี้นะครับ เห็ดธรรมดาพวกนี้นะครับนำไปปลูกบน rich soil เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องปลูกในที่มืดเพื่อให้มันเติบโตได้ตามปกติของเห็ดนั่นเองครับผม อาหารต่อมานะครับเป็นอาหารพิเศษนะครับที่เราสามารถกินได้ด้วยวิธีพิเศษเท่านั้นนะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นอาหาร 4 ชิ้น roast chicken นะครับ stuffed pumpkin honey glazed ham นะครับ แล้วก็ shepherd pie 4 ตัวนี้ถามว่าเอ้ยทำไมมันกินไม่ได้เราทำมาแล้วนะครับ มันคลิกขวากินไม่ได้ เพราะว่ามันต้องคลิกขวาวางบนพื้นก่อน ก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอาหารเป็นแบบจัดเลี้ยงนะครับ แล้วก็คลิกขวากินไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนเค้ก เราจะต้องมีชามก่อนนะครับ เราต้องตักอาหารด้วยชามเท่านั้นนะครับ ถึงจะกินได้เนาะ ก็อาหาร 1 จานสามารถตักได้ 4 ครั้งนะครับ ก่อนที่มันจะหมดไปนั่นเองนะครับนี่ 4 ครั้งนะครับ นี่ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมหมดแล้ว แล้วก็อาหารอีกมากมายนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน mod ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวานนะครับ มาเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดกับสลัดนะครับ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ เป็นอาหารประเภทซูชินะครับ เกี๊ยว อาหารประเภทชามนะครับ ที่จะให้เอฟเฟกต์ comfort กับเรา แล้วก็อาหารจานใหญ่นะครับ big plate ที่จะให้เอฟเฟกต์ nourishment จำนวนมหาศาลเลยนะครับผม แล้วก็อาหารชุดซูชินั่นเองนะครับ สามารถ craft ได้โดยการนำซูชิต่างๆนะครับ มา craft ลงในช่องแบบนี้ ก็จะได้รับชุดซูชิวิธีกินก็คือคลิกขวาเก็บออกมานะ แล้วก็กินทีละอันนะครับผม <laughs> แล้วก็สามารถนำไป craft กลับไปเป็นชุดซูชิใหม่ได้เช่นกันนะครับ นี่วางแบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว mod Farmer Delight นะครับชื่นชอบกันหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะจบกันไปในคลิปนี้นะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหน ก็มี mod ที่ทำงานร่วมกับ Farmer Delight ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ควรจะมีเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะลง Farmer Delight ควรจะมี mod พวกนี้พ่วงไปด้วยนะครับ ก็จะแนะนำ mod 3 ตัวนั่นเองนะครับ mod คู่แรกนะครับก็คือ JEI นะครับหรือ REI Roughly Enough Item หรือ Just Enough Item นะครับ เจ้าตัวนี้คืออะไร มันคือ เวลาเราเปิด Inventory นะครับ ดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราลง mod JEI หรือ REI นะครับ เราจะได้รับเจ้าตัวแถบทางด้านขวานะครับ แบบนี้ก็เราสามารถเลื่อนดูสูตรอาหารได้นะครับ โดยการชี้ไปที่สูตรอาหารและกดตัว R นะครับอ้าวขอโทษขออภัยครับผม ชี้ที่สูตรอาหารนะครับ แล้วกดตัว R มันก็จะโชว์สูตรอาหารขึ้นมาให้เราเลยนั่นเองนะครับ ว่าเราต้องใช้อะไรในการทำอาหารพวกนี้บ้างนะครับ ก็จะทำให้ง่ายมากๆต่อการทำอาหารนั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว mod ดั้งเดิมอาหารตัวนี้มันไม่สอนสูตรทำนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะมี JEI หรือ REI เอาไว้เพื่อดูสูตรทำด้วยนั่นเองนะครับ แล้วคลิปนี้ผมคงไม่สอนสูตรทำนะ เพราะว่ามันเยอะมากๆนั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันเอาเองแล้วกัน ก็มีหลากหลายมากเลยนะครับ ก็ควรจะลงสักอันเลือกสักอันนึงนะครับเลือกที่ถูกใจก็ต่างกันไม่มากหรอกครับ2 mod นี้ ต่อมา mod Appleskin นะครับ เป็น mod ที่ทำให้เวลาเราชี้เมาส์ไปที่อาหาร มันจะมีรูปน่องไก่บอกนะครับ ว่ากินแล้วจะอิ่มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้รับหลอดอาหารสีเหลือง ซึ่งเป็นหลอดที่เอาไว้ฟื้นฟูเลือดนั่นเองเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็เป็น mod ที่ดีมากๆอันนึงเลย แล้วก็ mod Replanter นะครับ ที่จะทำให้การปลูกผักของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆนะครับ ก็คือเราสามารถวางเมล็ดนะครับ โดยที่ก็คือเราสามารถ ปลูกผักโดยการที่เราใช้เพียงแค่เมล็ดนะครับ โดยที่แบบว่าเดี๋ยวทำให้ดูน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ อธิบายอาจจะงงนิดนึง คือผักที่โตแล้วเราถือเมล็ดที่ตรงกับผักอันนั้นนะครับ และคลิกขวา มันจะทำการเก็บเกี่ยวและปลูกไปเลยให้เราในตัวนะครับ ง่ายมากๆเลย จะทำให้การปลูกผักเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับ ไม่โกงด้วย สะดวกขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ สามารถทำฟาร์มใหญ่ได้โดยที่ไม่เหนื่อยนั่นเองครับผม และสุดท้ายนะครับก็คือ Resource Pack นะ ไม่ใช่ mod นะตัวนี้ Better V Food นะครับ หรือ Better Vanilla Food ก็คือจะทำให้พวกอาหารของวานิลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผักนะครับ หรือว่าจะเป็น เรียกว่าเนื้อสัตว์ก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าในทางที่ดีอย่างเช่น อันนี้เนื้อวัวใช่ไหมหน้าตาเปลี่ยนไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่ามันมีอันไหนที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะโหลด Resource Pack ตัวนี้ไปก็โหลดไปด้วยแล้วกันสำหรับผมก็ใช้อยู่นะครับ เพราะว่ามันทำให้ อาหารแบบเดิมๆเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อต่อไปนั่นเองครับผมสำหรับการรีวิว mod ในวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ยังไงวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม